แฟ้มอาชญากรรมตอนความอับอายของโจร
โจรที่ใช้เชือกโรยตัวลงมาหลังจากขโมยของในอพาร์ตเมนต์ต้องถูกจับเพราะถูกเชือกพันตัวจนลงมาไม่ได้
ชายคนหนึ่งพยายามโรยตรงมาจากชั้นบนสุดของอพาร์ตเมนต์หวาดเสียว เขาใช้สองเท้าเกาะไว้ที่หน้าต่าง พลางจับเชือกไว้ โดยไม่ยอมเคลื่อนไหวตัวทำอะไร พนักงานกู้ชีพต้องโรยตัวลงไปและช่วยนำตัวเขาลงมา ชายคนนี้เป็นโจรที่โรยตัวลงมาดูบ้านที่อยู่ชั้น ยี่สิบสอง แต่เชือกกลับพันกันจะสามารถขยายได้ เพราะเขาลงมือในตอนกลางคืนและไม่สังเกตเห็น เขาจึงต้องอย่างนี้เป็นเวลากว่าสี่ชั่วโมงเลยทีเดียว
มีเหตุการณ์ปล้นที่ไร้สาระยิ่งกว่านี้อีกครับ
ให้ไปส่งที่ไหนล่ะครับ
เออช่วยไปส่งเมืองกันแล้วกันนะครับ
โอ้รับทราบครับ
ชายท่าทางน่าสงสัยสองคนขึ้นรถแท็กซี่คันหนึ่ง
จอดรถข้างถนน
ครับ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 ได้เลยครับอย่าทำอะไรผมนะครับ
รีบๆจอดเลย
อย่าครับอย่าทำอะไรผมเลยนะครับนี่เป็นเงินที่หาได้ในวันนี้ครับเอาไปเลยครับเอาไปเลย
เอามาดิ แล้วก็ ลงมาด้วยกันด้วยเร็วลงไป
ครับ ผมผมมีธุระเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดท้ายรถ ดี
ใจเย็นครับ
เร็ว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 
ระวัง
พวกเขาเป็นกลุ่มโจรที่ปล้นเงินแท็กซี่ก่อนจะจับคนขับแท็กซี่ขังไว้ท้ายรถ
เข้าไป
เบาครับ
ยัดให้แน่นแล้วก็ปิดเรียบร้อย ไปเลย เร็ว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 
แต่ว่า ฝากระโปรงท้ายรถปิดไม่สนิททำให้คนขับรถแท็กซี่เปิดออกมาได้และรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
ตำรวจนะครับผมเป็นคนขับนะครับผมโดนปล้นครับอยู่ท้ายรถครับตอนนี้โดนขังอยู่ท้ายรถครับ เร็วๆนะครับ
เหตุการณ์นี้เป็นคดีอาชญากรรมที่ผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นอายุยังไม่ถึงยี่สิบเลยด้วยซ้ำไป
ฮะ
หลังก่อเหตุ
ดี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 
พวกเขาเรียกแท็กซี่คันอื่นเพื่อหนีออกจากสถานที่เกิดเหตุ
จะไปไหนครับ
ไปในเมืองครับพี่
อ๋อครับได้เลย
เยี่ยมแจ๋ว
แจ๋วเลยนะ
ฮะเอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระหว่างอยู่บนรถ
ร้องอีก
พวกเขาได้พลอยหลับไป
โอ้ ง่วงอยู่
และหลังจากนั้น พวกเขาคิดว่ารถตำรวจเป็นรถแท็กซี่จึงเรียกขึ้นรถทำให้ตำรวจจับตัวพวกเขาได้โดยไม่เสียแรงอะไรเลย รถตำรวจคันนี้เป็นรถตำรวจที่ออกปฏิบัติหลังจากได้รับการแจ้งเหตุจากคนขับแท็กซี่ที่พวกเขาเพิ่งปล้นเงินไป นี่เป็นเหตุปล้นโดยโจรสองในร้านฟาสต์ฟู้ดในอเมริกาครับ แต่อยู่ๆเจ้าโจรก็รีบวิ่งหนีออกจากร้านไป เพราะบังเอิญมีตำรวจกว่า ยี่สิบ คนกำลังกินข้าวอยู่ในร้านพอดี สุดท้ายเจ้าโจรทั้งสองรายนี้ก็หนีไม่รอดถูกจับไปในที่สุด และที่รัฐนิวแฮมป์เชียร์สหรัฐอเมริกาก็มีเหตุชายคนหนึ่งใช้ใบไม้พรางตัวเข้าไปปล้นเงินในธนาคารด้วยครับ จากนี้ยังมีโจรปล้นธนาคารแบบนี้ด้วย เหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในเมืองปูซาน
เออนะ
เดี๋ยวผมจะรถแทนให้เอาไหม
เฮ้ย คุณจะให้ใครมาขับแทนทำไม
เมา เมาจริง
บ้านฉันอยู่แค่นี้เองนะเนี่ยนะ
โอ้ไม่เรียกจริงๆเหรอครับไหวเหรอครับ
เฮ้ย ไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียก ฉันไม่ได้เมาสักนิดเดียวนะเนี่ย
ไม่รู้จะไหวหรือเมาเลยนะ
ไหว ไปเองก็ได้เฮ้ย
ตรง
นายคิมเมาหนัก
ไหวไหว
หลังจากไปสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงาน
โย้
โอ้ยคุณระวังครับ
ยโอ้
ตายแล้ว
ระวังผมครับ
โอ้ย
โดนเข้าไปหัวแตก
โอ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยจะบล็อกปูพื้นนี่กล้าหาเรื่องกับฉันแหมฉันกล้านัก
อุ๊ย
ระวังครับระวังครับคุณ
หัวหน้าคะหัวหน้าดื่มเหล้าไปเยอะ
เพื่อนหมดเลย
เออ
เลยวันนี้ขับรถไม่ได้หรอกค่ะ
เออไม่เป็นไรจ้ะ
สูตรเซิร์ฟเพื่อนหมด
โอ้
นะ
ย
ที
สุดท้ายคิมก็ขับบ้านทั้งๆที่กำลังเมาหนัก แต่ว่าเขาขับรถไปเจอกับด่านตรวจแอลกอฮอล์
เออเฮ้ยโอ้ โอ้ตายแล้ว โอ้ เอ้ย
เขาจึงพยายามหลบเลี่ยงด่านตรวจโดยขับรถไปทางอื่นแทน
อยากตรวจก็ตรวจเลยฉันไม่อยู่ให้ตรวจหรอกนะไม่ได้โง่นะ เฮ้ย
เขาสามารถหลบด่านได้สำเร็จ แล้วเขาก็กลับมาจนถึงบ้าน
เออไม่ทราบว่ามาทำอะไรเหรอครับ
อ๋ออืม
คุณมาทำอะไรที่นี่ครับ
เออผมอยู่ตึกสองศูนย์หนึ่งนี่ไงล่ะนะ
เอ๊ะ ตึกสองศูนย์หนึ่งเหรอครับ
เอ้ยอะไรกันแล้วตึกสองศูนย์หนึ่ง
ฮะ
ห้องห้าศูนย์หก
ฮะ
ไง รู้ไว้ด้วยเออ
อ๋ออ๋อครับตึกสองศูนย์หนึ่งห้องห้าศูนย์หกนะครับงั้นก็สักครู่นะครับรอแป๊บหนึ่งครับ
เออใช่ใช่ เออ อืมเออ เออ
นายคิมเริ่มโมโหเพราะโดนยามตัดไม่ให้เอารถเข้า
ทำบ้าอะไรอยู่ได้นะ เฮ้ยขอจะฆ่าเลยทำไมไม่ให้ฆ่าตัวเองอ่ะเฮ้ยอะไรกันเล่า
เออคุณครับถ้าทางจะดื่มมาเยอะเลยนะครับนี่
อะไร
ฮะ
นายจะจ้างตำรวจมาจับฉันหรือยังไงกันนะเจ้าบ้าเฮ้ย
อะไรนะครับ แจ้งตำรวจเหรอครับ
เออ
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 เออเอางี้แล้วกันครับคุณลงมาก่อนดีกว่านะครับ
เฮ้ยทำอะไรของแกเนี่ยเฮ้ย
ลงมาครับลงมาก่อนดีกว่านะครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับไม่ต้องแจ้งแล้วครับตำรวจอยู่ข้างหน้านี่แหละครับเชิญครับไปครับ
อ้าวสวยเลย มาถึงที่
อะไรของแก
สถานที่ที่นายคิมขับรถเข้าไปเพราะคิดว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ของตัวเองคือตำรวจครับ
เชิญ ไปครับไปไป ไป ครับเชิญ
ปล่อยนะ
โอ้เข้าห้องขังเลย
เมื่อเข้าไปในสถานีตำรวจเขาขอร้องให้ตำรวจจับโดยบอกว่าเขาเข้ามารับความผิดด้วยตัวเขาเอง
เออ
แต่ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดของเขาสูงถึง ศูนย์จุดสองหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์
เมาเละ
สุดท้าย
เออ
เขาก็ถูกริบใบอนุญาตขับขี่ไปตามกฎ
เออ
บูชายัญอะไรแถวนี้เออ
คำถามประจำสัปดาห์ที่ถามว่าลักษณะพิเศษของหมีพันธุ์มาเลคืออะไร ข้อหนึ่ง สามพันธุ์ได้ตลอดทั้งปี ข้อสอง มีโครโมโซมสองเพศ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อหนึ่ง สามารถผสมพันธุ์ได้ตลอดทั้งปี